ชวนคุยหนังมันๆ แบบตาดู หูฟัง แล้วบอกต่อ
ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็น
กับหมึกประเสริฐ
และอ้ำสุภกร
ใน ShowTimePodcast
สวัสดีครับ พบกับรายการ ShowTimePodcast อีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมอ้ำสุภกร และวันนี้ผมอยู่กับน้องชมพู่นะครับ Content Creator Mission to the Moon ครับ
สวัสดีค่ะ
ชมพู่นี่เป็นขาประจำอีกแหละ
ใช
ผม่นี่เปลี่ยน co-host ตลอดเวลาเลยนะครับ
<chuckles>
แต่ว่าEP
ค่ะ
นี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ย มันเป็นซีรีส์ที่เราเคยเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้
ค่ะ
ว่าเราจะ pick up ช่วงแบบเป็นซีซั่นของสำหรับซีรีส์ Netflix เนาะ
อื ม ค่ะ
ที่มียอด engagement ดี มีการพูดถึงเยอะ แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ
ใช่
โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่อง Queen Gambit
ใช่ค่ะ อืม
ดูจบแล้วใช่ไหมครับน้องชมพู่
ดูจบแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
ส่วนตัวผู้มองว่าเรื่องเนี่ยเดินค่อนข้างเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็ใน mood tone หรือว่าเนื้อหาของเรื่องเนี่ยจะสอดแทรกหมากรุกทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอินไปกับมันในขณะเดียวกันเราก็ดูแบบสีหน้าของนักแสดงอะค่ะทำให้เราเครียดไปกับหนังด้วย
ครับ โอเคครับ
ใช่
คือสำหรับพี่นะ first impression ของ Queen Gambit เนี่ย เรามีความกลัวนิดนึง
ใช่
เพราะว่า Queen Gambit เนี่ยมันพูดถึงเรื่องหมากรุกเนาะ
ค่ะ
หมากรุกเป็นหลักเลย
อืม
แต่ว่าพี่เชื่อว่าหลายๆคนที่เข้าไปดูเนี่ย มันมีอิทธิพลมาจากตัวของนักแสดงด้วย
ใช่ค่ะ
นักแสดงที่ว่านี่ก็คือ
อัญญาเทเลอร์
นักแสดงชาย น้องจอยที่เขาพูด
น้องจอยใช่
ใช่ซึ่งกำลังเป็นกระแสมากน้องจอยนี่ก็คือเรียกว่าเป็นนางเอกหน้าเก๋นะครับ
ค่ะ ใช่
แล้วก็อาจจะเป็นดาวแห่งยุคสมัยต่อไปเลยใช่ครับ
ต่อไปเลยใช่ไหมใช่
ซึ่ง Queen Gambit เนี่ยถือว่าเป็นผลงานระดับ Masterpiece ของน้องจอยเลยก็ได้เป็นผลงานใหม่อ่ะ
อืม ค่ะ ใช่
ตัว Queen Gambit เนี่ยครับเป็นซีรีส์ที่พูดถึงเรื่องของการเป็นหมากรุกก็จริง แต่ว่าพี่รู้สึกว่า base ของเรื่องเนี้ยมันคือดูชีวิตคนคนหนึ่ง
อืมค่ะ
ดูไปเรื่อยๆ ดูตั้งแต่เด็กยันโตแล้วก็มีการสอดแทรก
ใช่
background ที่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ พูดว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะสะท้อนให้เห็นถึงความฝันแรงบันดาลใจความกล้าหาญของคนหนึ่งแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของความรักด้วย
ครับ ใช่ ก็คือครบรสแหละครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพี่รู้สึกว่าในตัวเนื้อเรื่องเองเนี่ยจะมีความ fix นิดนึง fix ที่ให้เราแบบดำเนินไปตามเขา
อืม ค่ะ
แล้วก็ตัวของนางเอกเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างโชคดี
ค่ะ
ในทุก moment ของชีวิตที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืมใช
จะมี่ความแบบมีคนนู้นช่วย มีคนนู้นอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับ ต้นสายปลายเหตุเนี่ยทำไมนางเอกถึงสนใจเล่นหมากรุก
พูดว่าด้วยสถานการณ์ค่ะ ตสถานการณ์ของนางเอกเนี่ยทำให้นางเอกเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้เลย
ครับ อืม
ต้องไปอยู่ในบ้านกำพร้า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับตัวเองไม่สามารถเลือกได้แต่หมากรุกเป็นคล้ายๆเป็นสิ่งเดียวที่นางเอกสามารถควบคุมได้
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็มันจะมี quote ของนางเอกแหละที่พูดถึงว่าแบบหมากรุกอะแบบมันเป็นการตัดสินใจของตัวเขาเอง
อืม ค่ะ
ครับถ้าเขาตัดสินใจพลาดเขาก็โทษแค่ตัวเองมันไม่มีปัจจัยภายนอกที่เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งอย่างที่น้องชมพู่บอกไปก็ถูกต้องเลย
อืม
ชีวิตเขาในช่วงวัยเด็กเนี่ยค่อนข้างจะ มีความหดหู่นิดนึง
อืมค่ะ
ในเรื่องตอนเริ่มต้นเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุ
อืม
แล้วทางคุณแม่เขาเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
ทำให้เขาต้องไปอยู่ในสถานเลี้ยงดู
อืม
นะครับเด็กผู้หญิง
ค่ะ
ใช่แล้วเขาก็มีการให้กินยาให้อยู่ในการควบคุมดูแล
ใช
นะครับอ่ย่างแบบเคร่งครัดมากๆแต่ว่านางเอกเองมีความขบถอยู่ในใจอยู่แล้ว
อืม คือในสถานที่เลี้ยงเด็กอะเขาจะพยายามสอนให้เด็กผู้หญิงอะค่ะเป็นผู้หญิงคือให้หัดร้องเพลง
อืม อืม
ให้มีความแบบ เล่นตุ๊กตาผู้หญิงอะไรประมาณนี้แต่ว่านางเอกเนี่ยมีลักษณะที่แบบว่า
ครับ
เออตัวเองอยากสนใจหมากรุกอะไรอย่างงี้ต่างกับเด็กผู้หญิงทั่วไปในยุคนั้น
อืม อืมใช่ครับ ใช่แล้วในยุคนั้นเนี่ยก็คือผู้หญิงอะไม่ได้เล่นหมากรุก
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือไม่เคยมีเขาเรียกกันว่าแบบระดับมือโปรเนาะ Grandmaster ไม่เคยมีคนที่เป็นผู้หญิงมาก่อนนะครับแต่ว่าเรื่องมันเริ่มต้นก็เพราะว่า
อืมค่ะ
ตัวของน้องจอยเนี่ย
ค่ะ
หรืออลิซาเบธฮาร์มอนนะครับ
อืม
เขาลงไปเหมือนทำความสะอาดไอตัวแปรง
แปรงใช่แปรงลบกระดานใช
ใช่ไหมแปรงกระดาน ใช่ครับ
่
แล้วเขาก็ไปเจอกับภารโรงชื่อว่าคุณชายเบล
ค่ะ ใช่เบล
ใช่เขาเล่นหมากรุกคนเดียว
อืม
ก็มีความงงๆแหละว่าเอ๊ะเล่นคนเดียวใช่ครับ
ทำไมถึงเล่นคนเดียว
แต่ว่าเขาก็พยายามจะตีสีกับคุณชายเบลแต่ว่าคุณชายเบลเนี่ยก็บอกชัดเจนว่าแบบอย่ามายุ่งกับฉัน
ค่ะ อืม
ผู้หญิงแบบไม่มีโอกาสได้เล่นหมากรุก
ค่ะ
จนนางเอกเขาโชว์กึ่นนิดนึงว่าแบบเนี่ย เขาเข้าใจแล้วนะว่าหมากรุกเป็นยังไงโดยที่ยังไม่ทันได้เล่นเลย
อืม
คุณชายเบลอะถึงแม้จะไม่ได้พูดแต่พี่เชื่อว่าเขามองเห็นถึงความเป็นอัจฉริยะ
ใช่ค่ะ
ในตัวนางเอก
อืม
นะครับก็เลยเริ่มมาได้เล่นกัน
ใช่
ใช้เวลาไม่นาน นางเอกก็ชนะคุณชายเบลได้
ใช่นางเอกคือเรียนรู้เร็วมากคล้ายๆว่าตัวเองแบบมีพรสวรรค์
อืม ใช่ใช่ก็ระดับ
ใช่
genius
ค่ะ
พอคุณชายเบลเห็นเนี่ยเขาก็เลยเริ่มวัด ตัวนางเอกไปเรื่อยๆเริ่มสอนเทคนิคต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับจนนางเอกมีความช่ำชอง
อืม ค่ะ
จนได้รับการโปรโมท
อืม
จากคนภายนอกสุดท้ายพอวัยที่มันเติบโตขึ้นเนี่ยนางเอกก็มีโอกาสได้ออกไปสู่โลกกว้าง
ใช่ค่ะ
ในเนื้อหาตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ไปดูกันเองนะครับว่าทำไมเขาถึงได้ออกไป
อืมๆ ถึงได้ ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าประเด็นที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือตัวนางเอกอะถึงแม้จะไม่ค่อยได้พูดอะไรตั้งแต่เด็กนะ
ค่ะ
แต่ว่าสีหน้าของนักแสดงเก่งมาก
ใช่
ตั้งแต่วัยเด็กเลย
อืม รวมไปถึงนักแสดงคนอื่นๆด้วยพูว่าคือมันเป็นแค่คนสองคนนั่งเล่นด้วยกันนะคะแต่เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะทำให้เรารับรู้ถึงความเครียดจากสีหน้าของนักแสดงแต่ละคน
ครับ
ที่ระหว่างเล่นหมากรุกอืม
มันก็จะมีคำถามหนึ่งแหละสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะก็คือไม่รู้เรื่องหมากรุกจะสนุกไหม
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ว่าผมการันตี น้องชมพู่การันตี
ก็สนุก ใช่
ว่ามันสนุกแน่นอนครับ
ค่ะ
คือถึงแม้เราจะไม่รู้แต่เรารู้ความรู้สึกของตัวละครได้ผ่านสีหน้า
อืมใช่
ที่เขาว่าแบบเครียดหรือว่าเขากำลังแบบได้เปรียบ
ใช่ อืมค่ะ
สีหน้านักแสดงถือว่าเป็น keyword สำคัญเลยครับสำหรับหนังเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วพี่เชื่อว่าเบื้องหลังเขาซักซ้อมกันมาอย่างดี
อืมค่ะ
เรามาคุยกันในประเด็นต่อไปนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้พูดลง detail
ใช่เพราะว่าอยากให้ทุกคนลองไปดูจริง
ของเนื้อหามาก ใช่ครับหรือว่าอาจจะไปดูใน quote ของพลูโตเราก็ได้นะทำไว้นะครับขอขายของนิดนึง
ๆใช่ อืม
นะครับก็คือประเด็นที่2บุคลิกภาพ
อืม
ประเด็นนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครได้มาเจาะดูกันแต่วันนี้เราจะมาพูดกันว่า
ใช่ค่ะ
ตัวนางเอกเนี่ย เขาสมควรได้รับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า
อืม
สิ่งเหล่านี้ที่ว่าเนี่ยก็คือการได้รับการโปรโมท
ใช่ได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นๆ
ใช่
อืม
จริงๆแล้วอ่ะพี่รู้สึกว่านางเอกมีความนิสัยเป็นโลนวูฟนิดนึง
ค่ะ
หรือแบบ เป็นหมาป่าเดียวดายฉันอยู่คนเดียวก็ได้ฉันอยู่คนเดียวก็รอด
อ๋อ ค่ะ ใช
แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์
่ ใช่ค่ะ
มีเสน่ห์ดึงดูดมีคนอยากช่วยเหลือเสมอและส่วนมากคนที่มาช่วยเหลือเขาเนี่ยก็จะเป็นผู้ชาย
อืม อืม ใช่ คือตอนที่ผู้ดูอะผู้สังเกตเลยว่าเฮ้ยทำไมนางเอกเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นเสมอ
ครับ
แต่ว่าในทางกลับกันน่ะค่ะนางเอกก็ไม่ได้มองย้อนไปถึงคนที่ช่วยเหลือเหล่านั้นเลย
ใช่ๆเขาอาจจะเป็นคนที่เลือกรับสารอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ผมเป็นแฟนคลับน้องจอยนะครับแต่ว่าผมวิเคราะห์จากนิสัยของตัวละคร
อืม ค่ะแต่พูดว่านางเอกมีความอีโกอะค่ะในบุคลิกนั้นใช่
มีความแบบเชื่อมั่นในตัวเองนะค่รับ
ใช ค่ะ
นั่นแหละ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งครับ
อืม
ที่เขาได้รับชื่อแม้แต่ในหนังเนี่ยตัวซีรีส์เองอะที่ชื่อว่า Queen Gambit
ค่ะ
เพราะว่า มันอาจจะแบบเป็นการสื่อถึงความเป็นผู้หญิง
อ๋อ
นอกจากเรื่องของความเป็นผู้หญิงแล้วความเป็น Queen เนี่ย
ค่ะ
ไอแผนการเล่นแบบ Queen Gambit อ่ะผมอาจจะไม่ได้รู้ลึกนะครับแต่ว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยแผนการเล่นแบบ
ค่ะ
Queen Gambit อ่ะคือการเปิดหมากด้วยตัว Queen
อืม
ก็คือ Queen เนี่ยเป็นหมากตัวสำคัญมากๆในการเล่นหมากรุกนะครับ
ค่ะ อืม
คือถ้าเกิด Queen จนมุม Queen แพ้ต้องยอมแพ้ ทุกอย่างจะจบ
อ๋อ ค่ะ
ถ้า Queen ตาย King ก็ต้องยอมแพ้ต้องล้ม
อืม
ถ้าเราเล่นด้วยการใช้แผนการเล่นแบบ Queen Gambit อย่างเงี้ยใช้ผู้หญิงเป็นคนรันวงการนะพูดตามตรง
ค่ะ
มันก็คือความเสี่ยงแต่มันก็คือความกล้าหาญ
อ๋อ
ใช่ครับก็เลยได้ชื่อนี้ขึ้นมา
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือคำว่า Queen Gambit หรือว่าแผนการเล่นเนี้ยมันเป็นแผนที่เก่าแก่ที่สุด
อืม
ตามที่ research มานะครับ
ค่ะแต่พูดว่าในเรื่องเนี่ยจะทำให้เรารู้เลยว่าคนที่เล่นหมากรุกเนี่ยจะต้องมีความฉลาดทางด้านคณิตศาสตร์นิดนึง
ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผู้ไปเคยอ่านเจออะค่ะเขาบอกว่า รูปแบบการเล่นหมากรุกเนี่ยมีเยอะมากๆคนที่เล่นเนี่ยคืออาจจะต้องแบบใช้เทคนิคการแก้ไขเฉพาะหน้าด้วย
ครับ อืม
วิเคราะห์ด้วยแล้วก็การจำด้วย
ครับ
ค่ะ
ปวดหัวแน่นอนครับ
ใช่ปวดหัว <chuckles>
คือ ทุกการเดินหมากเปลี่ยนอ่ะก็จะเปลี่ยนแผนหมดเลย
ค่ะ ใช
ทุกอย่างมันต้อง
่
reset ใหม่
ใช่ค่ะ
มันจะมีฉากที่ตอนนางเอกใช้จินตนาการ
ค่ะ
ก็คือแบบมองขึ้นไปบนเพดานนะครับแล้วก็มองว่าคาดการณ์
เพดาน
prediction ว่าหมากต่อไปอ่ะจะเดินเป็นยังไง
อืมค่ะ
แล้วเขาทำอย่างเงี้ยอยู่ทุกคืน
อืมใช่
แล้วเขาก็ได้คุยกับเซียนหมากรุกคนอื่น นะครับว่าเนี่ยเขาทำอย่างนี้อยู่
ค่ะ อ๋อ
แต่คนอื่นก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามาก
คนอื่นก็ทำกันอย่างเงี้ย
ใช่คนอื่นเขาก็ทำกันหมด
อืม
แสดงว่าคนที่เป็นระดับ genius
Genius
ระดับมีแบบมีความสวรรค์มากครับเขาอาจจะมีภาพในหัวอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นแบบ เราอาจจะไม่เข้าใจณตอนที่แวนโกะมีชีวิตอยู่ว่าทำไมเขาถึงวาดรูปนี้ออกมาแต่เรากลับมาเข้าใจอีกทีหนึ่งตอนกาลเวลาผ่านไปจริงๆแล้วมันอาจจะเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
ความล้ำหน้า
ค่ะ
ของการแบบ นำเสนออะไรบางอย่าง
อืม
คล้ายๆกับหมากรุกแต่หมากรุกมันแค่ลงมาอยู่ในกระดาน
ค่ะ แต่พูดว่าในความเป็น genius ของนางเอกอะค่ะไม่ได้มีแค่พรสวรรค์ที่เขาแบบเออมองภาพขึ้นไปแล้วเห็นหมากรุกแต่เขามีความแสวงด้วยเพราะในเรื่องเนี่ยจะ
อันนี้ต้องยอมรับจริงๆ
ใช่เพราะว่าในเรื่องเนี่ยนางเอกอะค่อนข้างที่จะอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับหมากรุกค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ครับก็คือ พี่รู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ยอมแพ้แล้วก็ชอบเอาชนะด้วย
ค่ะ ใช่
มีแบบ winner mindset แหละครับ
อืม
เป็น skill หนึ่งที่ คนที่จะเป็นแบบ อันดับหนึ่ง
ค่ะ
คนที่จะเป็นแบบผู้นำเลยครับ
อืม
ควรจะมีอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งนางเอกเนี่ยก็แสดงมาเต็มๆเลยว่าเขาว่าหมกมุ่นกับมันมากๆ
ใช่คือเขารักมันน่ะค่ะคือบางคนแค่เก่งแต่ว่าไม่ได้รักสิ่งนั้นน่ะก็อาจจะไปไม่ถึงฝันก็ได้เนาะอืม
มันก็ต้องวิ่งคู่กันไป
ใช่ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าเป็นประเด็นที่ ถ้าสังเกต
ค่ะ
จะเห็นอย่างชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่พี่รู้สึกว่าพอเราคุยกันเนี่ย
อืม
พี่ชอบประเด็นนี้มาก
ค่ะ
คือการสะท้อนสังคมอเมริกัน
ใช่
ตัวละครที่สะท้อนสังคมอเมริกันได้ดีมากๆเลยนะครับ
อืม
ในเรื่องเนี้ยแล้วก็เป็นตัวละครที่พี่รู้สึกว่าเป็นคนที่มีมิติมาก
ค่ะ
หลอกเราตั้งแต่ต้นเรื่องแบบยันจบเรื่องว่าเขาเป็นคนยังไง
ค่ะ
มีความซับซ้อนก็คือตัวของคุณแม่แม่เลี้ยงเขา
อืม ใช่แม่เลี้ยงค่ะ
แม่เลี้ยงที่ว่าเนี่ยก็คือคนที่รับ ตัวของ
นางเอก
นางเอกออกใช่ครับซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาเป็นแม่ศรีเรือนแหละ
มาเลี้ยงดู ใช่ค่ะอืม
ดูแล สามีทำงานเป็นครอบครัวแบบ
ค่ะ
American Dream
ใช่
อืม
ที่แบบว่าผู้ชายเป็นใหญ่เปล่าเออผู้ชายทำงานแต่ผู้หญิงอยู่บ้านเลี้ยงลูกทำงานบ้านอะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ความเป็น American Dream เนี่ยทำให้ผู้หญิงอะไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียงในช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียงที่จะ ได้ทำสิ่งที่ชอบ
อืม
ได้ใช้ passion ของตัวเองในการทำอะไรบางอย่าง
อืมค่ะ
คือเหมือนตัวละครที่เป็นคุณแม่เขาเนี่ย เขาก็ชอบเล่นเปียโนแล้วก็เป็นคนมีพรสวรรค์เป็นคนคุยกับคนเก่ง แบบมี EQ เยอะ
ค่ะ
แต่ว่า ด้วยสังคมที่มันกดทับอยู่นะครับเขาไม่ได้แสดงออกอะไรเลยจนกลายเป็นคนที่นั่งดูทีวีทั้งวันดูละครดูซีรีส์ทั้งวันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ค่ะ อืม
แต่ว่าพอเกิด
มันมีจุดพลิกผันเนาะ
ใช่ครับพอมีจุดพลิกผันเนี่ยทำให้นางเอกต้องพึ่งความช่วยเหลือจากคุณแม่เขา
อืม ค่ะ
อืม
ในเรื่องอะค่ะก็จะมีจุดพลิกผันค่ะที่ทำให้แม่เลี้ยงของนางเอกเนี่ยได้เหมือนกับประมาณว่าโชว์ศักยภาพของตัวเองมากขึ้นค่ะ
ใช่ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นความเป็นคนที่มี EQ สูงเป็นคนที่รู้จักพูดคุยแล้วก็มีเสน่ห์ด้วย
ค่ะ ใช่
แบบต่างจากคนแรกที่เราเห็นน่ะ
ใน ใช่ค่ะ
ไปมากเลยนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเป็นตัวละครที่มีมิติลึกมาก
ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าใครที่ดูแล้วจะรักตัวละครตัวนี้
ใช่
อืม
ค่ะ
นอกจากตัวของแม่เลี้ยง
อืม
ก็จะมีหลายๆเรื่องที่มันซ้อนทับกันอยู่อย่างเช่นประเด็นเรื่องสงครามเย็น อืมอืม
อืม คือในเรื่องอะค่ะเขาจะแสดงให้เห็นถึงช่วงเวลาแบบสงครามเย็นระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตค่ะที่ทั้งสองก็พยายามที่จะเอาชนะกัน
ครับ อืม
รวมไปถึงการเล่นหมากรุกเนี่ยก็ด้วยค่ะ
ครับ ใช่ๆแล้วก็เราจะได้เห็นวิธีการ
ค่ะ
กลเม็ดกลวิธีต่างๆนะครับคือ ทางคนที่เป็น Grandmaster ในเรื่อง
อืม
หรือว่าเรียกว่าแบบระดับเทพอะ
ค่ะ
ที่นางเอกต้องไป beat ไปชนะให้ได้ครับก็คือเป็นคน
ใช่ใช่
จากสหภาพโซเวียตเป็นคนรัสเซียนะครับชื่อว่า
ใช่ค่ะ
Grandmaster บอกอฟ อืม
อืมค่ะ
เขาถึงแม้เขาจะเก่งมากเป็นเบอร์หนึ่งแต่เขาทำงานเป็นทีม
ใช่
อืม
คือในเรื่องเนี่ยเขาโชว์ให้เห็นว่าโซเวียตเนี่ยคือจะทำงานเป็นทีมเพื่อให้ทีมตัวเองชนะ
ครับ อืม
แต่กลับกันคืออเมริกันเนี่ยจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองทำอะไรก็ทำคนเดียว
อืม เป็นแบบ star คนเดียวนะครับมันจริงๆมันสะท้อนมาถึงทุกวันนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
อืม
แต่ว่าเราอาจจะเห็นมากขึ้นเริ่มเป็นทีมมากขึ้นแต่ว่า
ค่ะ
หลายๆคน เวลาเราแบบว่า execution ตัวเองออกไปอ่ะก็จะมีความแบบ
ค่ะ
star หนึ่งเดียว
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีเบื้องหลังเต็มไปหมด
ใช่ ใช่เพราะในเรื่องเนี่ย
นะครับ
เบื้องหลังของนางเอกเยอะมากกว่าที่นางเอกจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยอืม่
ใชๆ ก็มันเป็นหนึ่ง track ที่ทำให้โซเวียตชนะอยู่เสมอในเรื่องนะในการเล่นหมากรุกอะไรครับแต่ว่าทางนางเอกและทีมงานก็เอาเรื่องนี้มาปรับใช้
ค่ะ อืม อืมค่ะ
กลายเป็นว่ามันเกิด รูปแบบการทำทีมเวิร์กสมัยใหม่ขึ้นมาก็คือการร่วมกันเล่น
อ๋อ ใช่
ร่วมกันแก้เกม นะครับแล้วก็มีการตั้งแคมป์ตั้งอะไรครับ
อืม
ก็คล้ายๆกับเวลาเราแบบเห็นแคมป์กีฬา
ค่ะ
ในปัจจุบันนะครับก็คือต้องมีการฝึกซ้อมอยู่เสมอ
ค่ะ
นะครับเก่งแล้ววันนี้ก็อีกวันหนึ่งมาเล่นแผนใหม่กัน
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ย Queen Gambit เนี่ย ประเด็นที่พี่ชอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นความชอบส่วนตัวแหละเป็น opinion พี่ก็คือ
อื มค่ะ
เรื่องของ mood and tone ของหนังเรื่องนี้ของซีรีส์เรื่องนี้นะครับคือใน
อืม
part ของการแข่งขันน่ะก็เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะแข่งขันกันแบบสุดๆนะครับ
อืม
แบบว่ารู้ objective ชัดเจนว่าเราจะชนะคนนี้
ค่ะ
เราอยากชนะคนนี้มีการแข่งขันต่อไปรอบนี้
อืม
แต่ว่าเวลานางเอกอยู่คนเดียวอ่ะพี่รู้สึกถึงความเหงามากๆ
อืมค่ะ
เหงาเหมือนหนังเรื่องเฮอเลยครับก็คือมันเป็นความเหงาที่ถูกนำเสนอมาจากนางเอกโดยที่ไม่ได้พูดอะไรเลย
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่า ตัวของน้องจอยเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วในการนำเสนอสีหน้าเพราะว่าตัวนักแสดงเองเนี่ยเป็นคนที่แบบมีหน้าที่ชัดเจนนะครับเป็นคนที่มีดวงตาสวยงาม
ค่ะ อืม ค่ะ
เราเห็นแบบ เหมือนที่เขาบอกครับก็คือ ดวงตาเวลาเราเห็นเราจะเห็นถึงใจ
อืม
แล้วน้องจอยเป็นคนที่ เก่งมากในการแสดงออกอารมณ์ทางดวงตา
ค่ะ
อันนี้คือพี่ต้องยอมรับจริงๆว่าพี่เชื่อว่าคนนี้จะเป็นสตาร์ดวงใหม่แน่นอนนะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ดู Queen Gambit เนี่ยก็ขอแนะนำ ถ้าจะแนะนำใครก็ขอแนะนำว่าทุกคน
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นคนที่รู้เรื่องหมากรุก
อืม
ไม่ต้องเป็นแบบ เนิร์ด
ค่ะ
คือทุกคนสามารถดูได้หมดเพราะว่ามันคือหนังชีวิตเรื่องหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
นะครับที่ตามติดชีวิตของ สตรีคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่เติบโตขึ้นมานะครับ
อืม
ไม่ต่างอะไรจากชีวิตคนธรรมดาเลย
อืม แต่ในมุมมองของผู้เนี่ยคนที่ควรดูอะค่ะควรจะเป็นคนที่ พยายามที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จอยู่เพราะว่าในเรื่องเนี่ยคือนางเอกอะต้องการที่จะประสบความสำเร็จใช่ไหมคะแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยคือเขาอะก็เหมือนกับหมกมุ่นในเรื่องของหมากรุกจนเกินไปอะค่ะจนไม่ได้ดูสิ่งรอบข้างในเรื่องของเพื่อนความรักเท่าไรเลยอืม
ครับ อ๋อให้มันเป็น reflect ตัวเอง
ใช่ค่ะ
น่าสนใจครับ
อืม
โอเคสำหรับเนื้อเรื่องหลักของ Queen Gambit นะครับ สำหรับพี่รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆในรอบปีเลย
ค่ะ อืม
นะครับอยากให้ทุกคนลองไปดูกันต่อไปเราไปดูช่วง Side Story กันครับ
ค่ะ
มาครับเข้าสู่ช่วง Side Story ของเรานะครับ Side Story ของผมวันนี้สั้นๆนะครับก็คือมันจะมี ข้อมูลหนึ่ง Data ชุดหนึ่งที่ตอนที่นางเอกน้องจอยเนี่ยเขาไปแข่งหมากรุกครั้งแรกแล้วเขาพูดถึงเรื่องแบบ
ค่ะ อืม
ลงแข่งในระดับนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันมีกฎกติกาสากลอยู่ว่า
ค่ะ
ต้องมีเรตติ้งประมาณเท่านี้ถึงจะสามารถเล่นได้อะไรครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็จะเอาตัวคะแนนเรตติ้งมาให้ดู
อืม
โดยเรตติ้งเนี่ยมันจะถูกเขาเรียกว่าเก็บคะแนนจากการแข่งที่อยู่ในระบบ
ค่ะ อ๋อค่ะ
จริงๆนะครับเป็น Grand Open นะครับ
อืมๆ
เหมือนคล้ายๆพวกเทนนิสอะไรครับ
ค่ะ
ซึ่งระดับคะแนนเนี่ยถ้าเป็น no name เนี่ยต้องมีคะแนนที่ 1,600 ถึง 2,000 นี่ no name นะ
โอ้โฮ ค่ะ
เวลาจะขึ้นไปเป็น candidate master อันนี้ขั้นที่2นะครับก็คือต้องมีคะแนนตั้งแต่
ค่ะ
2,000 คะแนนขึ้นไป
อืม
แล้วตัวเองจะถูกเรียกว่าแบบเป็นระดับอาจารย์ระดับ master ได้เนี่ยก็คือต้องมีคะแนน
อ๋อค่ะ
2,200 คะแนน
อืม
แต่เหนือไปกว่านั้นอันนี้คือเหมือนเราเก่งที่สุดในตำบลแหละ
ค่ะ
เราจะไปเก่งระดับโลกเนี่ย
อืม
ในระดับต่อไปก็คือ International Master
อ๋อค่ะ
2,300 คะแนนขึ้นไปแต่พูดตามตรงครับก็คือการที่จะขึ้นเป็นระดับ
อืม
International Master เนี่ยก็คือต้องมีการเทียบเชิญแหละครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ
อาจจะต้องแข่งชนะบางอย่างก่อน ในหลายๆรายการที่เป็นระดับของประเทศแล้วถึงจะสามารถไปแข่งเก็บคะแนนในระดับภูมิประเทศได้นะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็คือระดับของคุณบอกอฟหรือ
อืม
ก็คือคนที่นางเอกอาจจะไปล้มให้ครับก็คือ
ค่ะ
Grand Master ชื่อเท่มาก
ใช่
พี่นึกถึงประมาณแบบ อาจารย์ปรมาจารย์ลัทธิอะไรสักอย่างครับ
ใช่ อืม
ก็คือเป็นคนที่เก่งที่สุด
อืม
เหมือนโงกุลจะไปปราบจาบันบูเลยครับ
ค่ะ
ก็ Grand Master ต้องมีคะแนน 2,500 คะแนนขึ้นไปจริงๆคะแนนมันดูไม่ห่างกันนะแต่ว่าการเก็บเรตติ้งแต่ละแมตช์เนี่ยคงได้มันนิดเดียวอะไรครับ
อืม ค่ะ มันยาก ค่ะ
ต้องแข่งเยอะต่อไปก่อนสุดท้ายก็คือ International Grandmaster นะครับ
อืม
2,600 คะแนน และ อันนี้คือแบบเป็นระดับ Legend Hall of Fame ก็คือ
ค่ะ
Great Grandmaster
อืม
เวลาคนอังกฤษเรียกแบบคำว่า The Great อะไรครับก็คือเป็นเหมือนระดับ
ค่ะ
Legend แหละ
อืม
เป็นแบบผู้ยิ่งใหญ่
ค่ะ
เป็น Grandmaster ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ก็คือเก่งมากๆนะครับ
อืม
อีกเรื่องนึงที่เอามาฝากกันก็คือเรื่องจุดเริ่มต้น
อืมค่ะ
ของหมากรุก คือในความเป็นจริงแล้วครับมันไม่มีจุดเริ่มต้นที่ชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่าเขาสันนิษฐานกัน
ค่ะ อืม
ว่าการเล่นหมากรุกปรากฏครั้งแรกที่ไหนนั่นก็คือประเทศอินเดียครับ
อืม
ซึ่งเป็นเวลาหลายพันปีก่อน
ค่ะ
ประเทศอินเดียเนี่ยก็มีการกำเนิดหมากรุกขึ้นครั้งแรกนะครับที่เมืองลงกา ครับ
อืม
อันนี้เนี่ยมันจะมีความแบบเชื่อมโยงกับ เขาเรียกว่าอะไรตำนาน
ตำนานของอินเดียอ๋อรามเกียรติ์ค่ะ
ของรามเกียรติ์ ทำให้มันมีการจดบันทึก
อืม
และตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นหลักฐานสำหรับเคลมว่าอินเดียเริ่มหมากรุก
ค่ะ
แต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้เรียกว่าหมากรุกนะครับก็คือ มันเป็นการวางแผนการรบนี่แหละ
อ๋อ ค่ะ
นะครับซึ่งเขาชาวอินเดียเขาเรียกหมากรุกว่าจตุรงค์
จตุรงค์
ไม่ใช่ดาวตลกนะครับ <laughs> มันคล้ายๆกับว่าเราวางแผนการรบ
<chuckles> ค่ะ
ในกระดานก่อน
อืม อ๋อคล้ายๆกันเลย
แล้วค่อยไปลุยแต่ว่าตอนที่เป็นจตุรงค์เนี่ยก็คือเรา
ค่ะ
<laughs> ชมพู่ <laughs> หัวเราะจตุรงค์หน่อยครับ <laughs> ก็คือ เราจะมีคือหมากไม่เหมือนกันไม่เหมือนหมากรุกฝรั่งนะครับตอนนั้นจะมีพลช้างหนึ่ง
ค่ะ อืม อืม
พลม้าหนึ่ง พลราบก็คือตัวเบี้ยนะครับหนึ่งแล้วก็มีพระราชาเป็นจอมทัพ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีตาราง64ช่อง
เออเหมือนกันเลยค่ะ
แต่ว่าตัวมันน้อยกว่า
ใช่อืม
พอมาเป็นหมากรุกฝรั่งเนี่ยมันเริ่มมี subset ที่มากขึ้น
ใช่ค่ะ
มี queen มีเรือนะครับมีความให้มันสนุกมากขึ้นแล้วก็เดินได้เยอะมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าการเล่นหมากรุกเนี่ย ถ้าจะเก่งได้เนี่ยก็คือต้อง predict ไปในอนาคตได้แบบ
อืม
เยอะมากๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ผมคิดว่าผมขอคารวะเลยละกัน <laughs> คนที่คิด่มันขึ้นมาคนแรกถึงแม้เราจะไม่มีบันทึกที่ชัดเจนนะครับว่าใครเป็นคนเริ่มคนแรก
ใช <chuckles> ค่ะ ค่ะ
แต่ ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าให้มันมีแผนเยอะขนาดนี้หรือคนไปขยายมันต่อว่ามันได้ขนาดนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ อืม
แต่ว่าอันนี้ก็คือ side story ที่ผมแนะนำมาฝากมีอีกอย่างนึงที่อยากจะแถมก็คือ
อืม
ในตอนแรกเขาเดินกันตรงๆหมากรุกอ่ะ
อ๋อ
เพิ่งจะมีแบบเดินเฉียงอ่ะ
ค่ะ
เป็นของชาวยุโรปเริ่มกันเลยครับ
อืม ค่ะ
พอมันมีการเดินเฉียงอ่ะ logic มันมากขึ้น
ใช่
ทำให้ รูปแบบแผนมากขึ้น
ใช่ ผู้เคยไปอ่านเจอค่ะเขาบอกว่ารูปแบบแผนของหมากรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ครับ
มีประมาณ10กำลัง120คือ เขาบอกว่ามันเยอะมากเทียบกับจำนวนอะตอมที่เขาคาดการณ์กันเลยอะ
โอ้โห
ใช่
อ๋อก็คือ เยอะ ระดับแบบว่า predict ไปได้เรื่อย
ใช่อันนี้คือรวมหลายๆตาแล้วนะคะอืม
ๆสุดยอดมาก นะครับก็คือน้องจอยเราเก่งมาก <laughs> โอเค
ค่ะ <chuckles> side story ของผู้นะคะก็เรามาพูดถึงเรื่องน้องจอยเนี่ยแหละค่ะ คือในเรื่องเนี่ยเราก็เห็นว่าหน้าตาน้องจอยเนี่ยสวยคล้ายๆตุ๊กตาเลยแต่ในชีวิตจริงของน้องจอยเนี่ยเขากลับถูกล้อค่ะ
ครับ
ถูกล้อเรื่องใบหน้าว่าแบบอัญญาน่าเกลียดประมาณนี้ถูกล้อแบบในเรื่องของ
อืม
ข้อผิดพลาดของตัวเองอะค่ะแบบมีเพื่อนมาพูดย้ำทุกวี่ทุกวันนะคะทำให้น้องจอยของเราเนี่ยกลายเป็นคนที่เสียความมั่นใจในตัวเองไปค่ะ
อืม อืม
บางวันเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่อยู่ในโรงเรียนนะคะเขาถูกขังอยู่ในล็อกเกอร์ก็มีบางวันเพื่อนก็ไม่ให้เข้าห้องเรียนก็มี
ครับ ครับ
ใช่แต่ว่า สุดท้ายอะค่ะ
ครับ
น้องจอยของเราเนี่ยเขาก็ได้มาเล่นหนังใช่ไหมคะทีเนี้ยเขาบอกว่าเออเขาก็ไม่สนใจแหละ เขาไม่สนใจเพราะว่าเขาได้ทำในสิ่งที่เขารักแล้ว
อืม อ๋อเหมือนเขาเจอสิ่งที่เขาชอบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือลืมตัวตนไว้ก่อน
ลืม ใช่ลืมเรื่องที่เคยถูกบุลลีมาก่อนเลยใช่
อืม อืมๆโอเคจริงๆพี่ว่าคนที่เป็นอย่างเงี้ยเยอะ
อืม ใช่ค่ะ
อืมๆคือหลายๆคนนะครับ ทำงานเป็นคนคนหนึ่ง
อืม
เป็นตัวเองก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นตัวเองทุกที่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ใช่
แต่ว่า สบายใจจุดไหนอะน่าจะเป็นจุดนั้นอันนี้อาจจะเป็นบทเรียนให้หลายๆคนได้นะครับซึ่งเราก็ดูแล้วว่า
ค่ะ อืม
อย่างที่น้องจอยบอกเนี่ย
ค่ะ
คือ เขาก็ไม่ได้ดูกลัวกล้อง
ใช่
แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะกลัวแต่ว่ามันแค่เป็นงาน
งานอืม
อืม ก็ถือว่าเป็นความ professional ที่เราพบเห็นนะครับ
ใช่ ค่ะ
โอเคครับสำหรับ Showtime ใน EP นี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะน้องชมพู่นะครับใครมีอะไรเพิ่มเติมอยากให้เราไปพูดถึงซีรีส์เรื่องอะไรเนี่ย
ค่ะ อืม
หรือว่าพูดถึงหนังก็ได้นะครับเราก็ยินดีจะเอามาคุยกัน
ค่ะ ใช่
คุยกันในมุมของเรา
ใช
เราจะพยายามหาประเด็นที่มันแปลกๆต่างจากคนอื่นนิดนึงนะครับเพราะว่า
่ ใช่ค่ะอืม
หนึ่งก็คืออันอื่นอ่ะเขาก็วิเคราะห์กันแบบลึกก็คือก็ต้องยอมรับว่าเขาทำได้ดีจริงๆนะครับแต่ว่า
เขาพูด ไปหมดแล้วอืม ใช่ค่ะ
Mission to Pluto ครับเราพยายามจะ express เรื่องแปลกๆเรื่องใหม่ๆมาให้คุณนะครับ
ค่ะ อืม
สำหรับ EP หน้าเนี่ยเราจะไปคุยหนังเรื่องอะไรนะครับหรือว่าซีรีส์เรื่องอะไรก็ขอให้ติดตามกันดูนะครับต่อไปก็จะมากับน้องชมพู่
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นจะมีไอ้2ตัวบาทมาแทรกนะครับ
ใช่
<laughs> ก็แต่ว่าอันนั้นก็สนุกดี
ใช่ค่ะ
ก็เราจะมีคอนเทนต์
ค่ะ
เพิ่มเติม
Special
Special EP นะครับก็คือ
ค่ะ
เราให้เป็นเหมือนสวัสดิการออฟฟิศแหละก็คือแบบให้เขาไปดูหนังแล้วก็รีบมารีวิวด้วยความรู้สึก
อืม ค่ะ
นะครับวันนั้นก็คือบอกให้ผมมาเปิดห้องตั้งแต่ 3 ทุ่ม
อืม
เพื่อที่จะอัดเลยอะไรครับแล้วมันก็จะได้ความสดของคอนเทนต์ตัวนั้นลงมานะครับ
เพื่อที่จะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ส่วนตัวผมก็ชอบเช่นกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ Showtime ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชวนคุยหนังมันๆแบบตาดูหูฟังแล้วบอกต่อ
ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็น
กับหมึกประเสริฐ
และอ้ำสุภกร
ใน ShowTimePodcast